สบายดีสบายดีทุกคนและตอนนี้ก็อยู่กับอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะทุกคนวันนี้อลิสาพาเบ้าเอทีมงานบ้านนาเนาะมาเที่ยวมาย่างเลาะสีหอม
สวัสดีครับ สีหอมพี่น้อง โดนแล้วได้เข้ามาได้มา
แม่นบ่
แมนครับ ประมาณโอ้มันหาหกเดือนแล้วบอก
บ่
ล่าสุดนะที่มาสีหอมก็มากับพี่ไนท์
แม่นบ่
ปีที่แล้วหนึ่งน่าจะหนึ่งปีแล้วมั้งครับ
กระโดดโดดแล้วโดดแล้ว ยังบ่ฮอดติ
ก่อนนั้นในยังปฏิทหารนะ ตอนที่มากับอริสานะ
เออแต่ก็ฮอดปีแล้วได้เนาะ
พอแล้วเนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วก่ายแล้วปีปลายแล้ว
เออ เฮ้ยใครน่ะใครน่ะอริสา ดาราเราเหรอ นักร้องอ่ะ ไม่
เอ้ยนาดาว
เหรอ เคยร่วมงานกับอริ
เดินลิฟต์ธนาคารเอ้ยนาดาวดี
เหรอ
การรู้จักกัน อ่ะทุกคนช่วงนี้มาสีหอมกับสีเป็นแบบนี้เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่แปลงทางใหม่ เอาท่อเอาหยังใส่ที่บอก เนี่ย
ไป
เขาก็สิได้ย่างบุบะแถวนี้แหละไป มาเขาเข้ามาในสีหอมแล้วเนาะก็คือบางร้านเนาะก็ยังบ่เปิดบางร้านก็หาก็เปิดเพราะว่ามันเป็นโมงมันเด้มันเปิดตอนกลางคืน
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปซื้อปลาหมึก
เดี๋ยวกินปลาหมึกกันป่ะ ไป โอเค
เห็นบ่โดเขาไปเบิ่งอยู่ดีที่ทางเห็นกัน
แม่นป่ะ ฮ่าฮ่าแล้วกันมันเป็นสีเหลืองสงสัยจะใส่สีเนาะ
แม่น
แม่นแม่นก็ใช่สี่
แม่นบ่
สี่ท้าอาหารนั่นน่ะ
อ่า
ไม่ทำเลย
ตอนนี้ครับอลิสาจับจับจับมาให้ดูหน่อย
ฮะ
ไม่หนึ่งสี่สี่พันกีบเป็นเงินไทยเท่าไหร่โดยประมาณลองคิดดิ
สี่สิบพันเกียมันเจ็ดสิบห้าบาทมีห้าไม้
ถึงไหมล่ะ
สามบาทกว่า
คันคัน
บาท
คันแม่น
ไม่สิบห้าบาทประมาณไม่สิบห้าบาท
แม่นครับคัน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 แม่นอยู่บ้านก็สิบบาท มันก็ธรรมดา
สิบบาท สิบบาท
อืมธรรมดาถ้า ถ้าอะไรตามค่าเงิน
เด็ดเด็ดอยู่ลาว
โอเคเฮาสิมาเอาบ่คือเฮาสิจังได
เออเดี๋ยวเขามาเอาเลย
ได้ได้ได้
แล้ว โอเค
ซื้อไหมพอ
<laughs> ไป ใส่อันอลิสา
ฮะ
มามามาบ่รู้จะกี่เทื่อแล้วไหนอยากอยากดูแม่ค้าอะไรนะ ที่แบบ
อ๋อ
มีไหมเขาอยู่ไหม เขายังขายไหม
น่าจะโบมาที่แบบยัง
บ่เคยเห็นจักเทื่อนะบ่ได้บ่แม่นว่าอยาก
ของเขาใครเห็นปะ
เอออยากบ่แม่นว่าอยากถ่ายคลิปเพิ่นเด้แต่แต่ไม่เคยเห็นสักทีเห็นเห็นเขาดังในโซเชียลไง
เห็นหลายคนมาถ่ายแล้วเนาะแต่ว่าเอ๋ยังบ่เคยมาถ่ายจ้ะ
เออ ไปเฮาลองหาแนวกินกันปะ ก็ก็แก๊กแก๊กเดิน
แต่ว่าคิดว่าเขาจะน่าจะบ่ได้
หึ
มี
ไปย่างจักหน่อยกัน
เพราะว่า
อันนี้เป็นอะไรฮะ
เขาจะว่าบางทีเราอาจจะไปเซา
อะไรก่อนนะ
คือว่าเห็นว่าเรามาอยู่แต่ว่าแต่ว่ากับมาหลายเทื่อกับบ่เห็นเรา
อืม
เอาเอาอันนี้เลยเนาะ เอาค่ะ ค่ะ
สรุปผู้ใดอยากเนี่ยอลิสาหรือเปล่าเอง <laughs> อันนี้เขาเรียกอย่างอยู่แล้วนี่เขาเรียกอย่าง
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะเหมือนกันใช่ไหม โอ้ มาพี่น้องครับ ปอเปี๊ยะทอดแต่ว่าถ้าถ้าขายเป็นอันนี้อันละสิบพันกีบแต่ว่าถ้าเป็นกล้องนี่หกอันนี่ห้าสิบพันอ๋อมันต้องมีโปรโมชั่นนิดหน่อย
ใส่พี่กินหลาย
โอเคแล้วแมันปะ โอเค อ่ะพี่น้องครับอันอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ปิ้งมาล่าโอ้ เอาไหม ไม้เท่าไหร่ครับ เอาลองชิมดิ
เอา
เอาอันนี้ปิ้งนะ
มันมี
ลองเอามาชิมดิเอาเอาเห็ดก็ได้อลิสา ของบอเอนะอลิสาอยากชิมอะไรก็เลือกเอา
จบ
อ๋อ ไม่ละหกพันกีบ
มันมีแบบ
ตกบ้านเท่ากับประมาณแปดบาทถ้าเนี่ยสิบบาทถ้าเป็นเลขถ้าถ้าไล่เหรียญหกหกแสนก็คือ
ผักอย่างดี
สิบสิบบาทเนาะถ้าไล่เลขกลมๆอ่ะ
เอาเห็ดละลายมันบอก
แมน อ่าอลิสาอยากยัง
กินอันนี้
เอาให้บ้าเอกเนี่ย บอกเอาเลยเรียกเอาเลย
อันนี้มัน
เด้
กินไก่ กินไก่
เอาดิ
กินอ่ะ
ร้อนร้อน
สั่งสองไหม เอาอย่างอีกอ่ะ
เอาเราพังหอมดิ อยากชิมเบิ่งแบบแปลกๆนี่ ได้กี่ไม้แล้ว
อ่ะสี่พอแล้ว
เอาเอาเอาห้าไม้ให้มันสามสิบพันนะ
เนื้อดีกว่า
เอาเลย อันนั้นอีกอย่างสันนะ
อันนี้
เอออันนี้ก็ได้ โอเค มาพี่น้องครับ หกไม้ครับใช่ไหม เอาสิ ห้าเอาห้าห้าห้าไม้ละหกสิบโอ้
ห้าว่าผิด
โห เอาชิมไหม ขออนุญาตชิมหน้าร้านเลย <laughs> อ่ะลองมึง
อืม
เป็นไง มาเข้าเฝ้า
ฮ้อนๆเลย
เข้าเฝ้าเดินกันได้เสียงเพลงเข้าเราแล้ว มาอลิซามาโซนทางนี้ ไป เดินก่อน
มา อันนี้คือกุ้งเต้นเนาะทุกคนเขามานั่งห้างเพื่ออะเราได้สั่งมา
ปกติก็มากินอยู่แล้วไงว้าลิซ่า
ตัวไง
นี่ตักเราอัดไว้ตักเราอัดไว้ เออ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 
อืม
อลิสาทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
เต้นในปากเลย
อืม
ดุกดุก สำหรับอลิสาแบบ จะกินได้อยู่แต่ว่า ให้ให้แบบ <laughs> ตัวนี้นะ ถ้าให้แบบมาตั้งใจซื้อกินเองนะบอ
บ่กินนะแต่ว่าจัดการให้เบิ่ง
บ่ค่อยมักอ่ะ มันยังมีชีวิตอยู่เลยเราเอ๋
โอ้ โอ้ยลิซ่าน่ะ นะ ผมเอง คุณเขย่าหรือยังเนี่ย มันต้องเขย่าก่อน
ให้มันเข้ารสเข้าเนื้อเข้าหนัง <laughs> ฮู้บ่ ซื้อมานี่แบบได้กินประมาณครึ่งนึงอ่ะ ที่เหลือเต้นหนีเบิด <laughs> เออ อยู่ไทยกับมันกินเหรอ
มาเห็นมากินได้นะพี่
อยู่ไทยก็กินเหรอ
อืม
ส่วนหลายขายบ่อยู่ไทยน่ะ <laughs> เออ เลิศ <laughs> อ่าอ่าอ่าโอเค